เมื่อเราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจแน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดินขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตา ปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะ หรืออย่าไปบีบหัวตา อย่าไปกดลูกในตา ให้หลับตาพริมพริม เหมือนเปิดปือตานิดนิดนะจ๊ะ คือหลับตาพอสบายสบาย ต้องสบายนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ใจของเราต้องเกลี้ยงเกลี้ยงใสใส สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะ ใจต้องเกลี้ยงเกลี้ยง ทำตัวเหมือนอย่างเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ คล้ายๆเราอยู่คนเดียวในโลก ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสใส ปรับตรงนี้สัก1 นาทีนะจ๊ะ ให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง เมื่อเรามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเนี่ย เราก็น้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ในกลางกายของเรา ให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ คือค่อยๆวางเบาๆค่อยๆวางใจเบาๆสบายๆ หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจ ว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7วางเบาๆแตะใจไปเบาๆใจเป็นของละเอียดอ่อน เราต้องค่อยๆวาง อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆและกำหนดบริกรรมมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้ใจมีที่ยึดที่เกาะ เพื่อจะได้เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ จะได้เชื่อมกับตรงนี้ได้นะจ๊ะ จะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ในการกำหนดบริกรรมนิมิต เป็นภาพทางใจ เช่นดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือก้อนน้ำแข็งใสๆขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็เท่ากับแก้วตาของเรา เอาพอดีพอดีที่เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจ เป็นเพชรใสๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆหรือ เราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพ พระพุทธรูปองค์พระ ที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวัน เราจะคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระ เราจะ นึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นะจ๊ะ เป็นบริกรรมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรา นึกเอาขนาดองค์พอดีพอดี ที่เราพึงพอใจไว้กลางท้อง ให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ เหมือนเรามองจากด้านเศียรของท่านลงไป ด้านล่างนะจ๊ะ เหมือนมองท็อปวิว เอาขนาดพอดีพอดี ที่เราพึงพอใจ นึกได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ คือเราคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้น เป็น บริกรรมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเราไม่ให้ใจเราไปฟุ้งซ่าน ไปคิดเรื่องอื่น ต้องนึกให้ต่อเนื่อง อย่างสบายสบายด้วย อย่าหลุดสักคำนะจ๊ะต้องจำทุกคำนะ ต้องนึกถึง บริกรรมนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบาย คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกอย่างสบายสบาย ถ้านึกแล้วไม่สบายไม่ใช่ นึกต้องสบายสบาย หรือจะทำความรู้สึกว่ามี บริกรรมนิมิตสิ่งเหล่านี้อยู่ในกลางท้อง เอาเท่าที่ได้ นึกได้ชัดเจนแค่ไหน นึกออกแค่ไหนที่สบายใจ เราก็เอาแค่นั้นไปก่อน เช่นบางท่านนึกได้ลัวๆลางๆเราก็เอาแค่นั้นแหละ แต่ต้องต่อเนื่อง และสบายสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจต้องใสใส ใจเย็นเย็น อย่าลืมคำนี้นะจ๊ะ นึกได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่างง่ายๆอย่างสบายๆอย่าไปเร่งรีบจนเกินไป เพราะวัตถุประสงค์ ที่เราทำอย่างนี้ เพื่อให้ใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นเรานึกได้ ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้น รัวๆลางๆก็ไม่เป็นไร บางคน ชัดมากบางคนชัดน้อย ของใครก็ของท่านนะจ๊ะ แต่ต้องสบายสบาย และต้องนึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ให้ต่อเนื่องกันไป ถ้าเผลอ เราก็นึกใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย ได้บริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปไม่ช้าไม่เร็วนัก ในระดับที่เราสบายใจ ภาวนาไปอย่างสบายๆโดย ให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ มาจากที่ฐานที่7ตรงนั้นแหละ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปอย่างสบายสบายอกสบายใจ ใจปลื้มปลื้ม ใจเป็นสุขสงบเย็นในการภาวนา ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม นึกถึงภาพบริกรรมนิมิต ที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะ จะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระ ใสๆหรือเป็นสีทองหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเรานึกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไร เช่นนึกถึง ดวงใสๆเพชรใสๆแต่กลับไปเห็นเป็นองค์พระ ก็ไม่เป็นไร เราจะเริ่มต้นนึกภาพ บริกรรมนิมิตอย่างไหนก็ได้ แต่ว่ากลับเกิดอีกภาพหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูไปอย่างสบายๆแล้วก็สัมมาอรหังเรื่อยไป พร้อมผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นๆ ฝึกหยุดแรกนี้ให้ได้นะลูกนะ ไอ้ใจเย็นๆใจนิ่งๆนุ่มๆถ้าทำถูกหลักวิชาดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ที่เราไม่มองข้ามไปไม่ฟังผ่านไปเนี่ย มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ ใจเรานิ่ง เริ่มนิ่ง พอนิ่งเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าตัวเราเริ่มโล่ง เริ่มโปร่ง เริ่มตัวเบาๆเริ่มสบายๆใจเราเกลี้ยง รู้สึกว่าเราชอบ อารมณ์นี้เนี่ยอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆถ้าเรานิ่งได้อย่างนี้นะจ๊ะ พอการเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็นิ่งต่อไปเฉยๆเดี๋ยวภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมา หรือเปลี่ยนสภาวะ ความรู้สึกหยาบๆที่ร่างกายเรา ไปสู่สภาวะที่ละเอียด เหมือนหลุดจากกายหยาบ แล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศ คล้ายๆเราเป็นอากาศอากาศเป็นเรา ตัวโล่งว่างว่างแล้วก็หายไป สิ่งที่เราทำคือ นิ่งอย่างเดิม ไปเรื่อยๆคือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จ ให้เราได้บรรลุธรรม ให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละ ซึ่งมีอยู่ในตัวของเรา โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่7ตรงนี้สำคัญมาก เป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ หรือพระบรมโพธิสัตว์ทุกท่าน เมื่อใจท่านมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย พระมหาบุรุษทั้งหลายเนี่ย ท่านก็จะหลุดล่อนเข้าไปสู่ภายใน จนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ก็ใช้วิธีนี้ทั้งหมด เคยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ทิ้งแม้กระทั่งชีวิต คือทิ้งหมดเลยทั้งชีวิต ใจก็หลุดเข้าไปสู่ข้างใน ดิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลย บรรลุแล้วท่านก็กลับมาสอนพระสาวก ให้ได้ทำตามท่าน และก็ มีพระสาวกบรรลุธรรมตามท่าน มากมาย ตามแต่กำลังบารมีของแต่ละท่าน ในพระสาวกท่านนั้น บ้างก็เป็นพระอรหันต์ บ้างก็เป็นพระอนาคามี บ้างก็เป็นพระสกทาคามี บ้างก็เป็นพระโสดาบัน บ้างก็เป็นโคตรภูบุคคล คือ เห็นพระธรรมกายตลอดเวลา หน้าตักหย่อนก็5 วานิดหน่อย หรือบ้างก็เป็นฌานลาภีบุคคลคือมีฌานเข้าถึงกายอรูปพรหมเข้าถึงกายรูปพรหมเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่วิธีการทำแบบเดียวกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้สิ่งสำคัญทีเดียว จะหลุดลอดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิต เข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมวิบากมารใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ พ้นวัฏฏะก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นหยุด ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับทุกๆชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ภารกิจที่สำคัญก็คือ มาทำใจหยุดใจนิ่งนี่เอง เพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจาก กองทุกข์ความทุกข์ทั้งหลาย เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน ที่แท้จริง แล้วก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลก เพราะฉะนั้นหยุด ใจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ลูกทุกคนต้องให้ความเอาใจใส่ ให้ใจหยุดใจนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ ใจหยุดได้มาแล้วก็เป็นอิสรภาพ คือมันจะตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน หลุดพ้นจากความทุกข์ ทรมานของชีวิต ได้เข้าถึงความสุข ที่แท้จริง หลุดพ้นจากความมืด ไปสู่ความสว่าง เพราะปกติมนุษย์หลับตาแล้วจะมืด แต่หยุดนิ่งได้สนิทหลุดเข้าไปเมื่อไหร่ก็จะสว่าง แล้วก็เป็นอิสรภาพจากการไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ก็จะเข้าไปเห็น สิ่งที่มีอยู่ภายใน เห็นแจ้ง เห็นภาพต่างๆของธรรมดวงธรรมก็ดีกายในกายก็ดี พระธรรมกายก็ดี จะรู้จักสภาวะของความไม่รู้มาเป็นผู้รู้ เป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตอะไรต่างๆ เราจะเป็นอิสรภาพจากความไม่รู้ ไปสู่ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใจหยุดนี่ พระเดชคุณหลวงปู่ถึงบอกไม่ใช่ของพอดีพอลายเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ ลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ ควบคู่กับชีวิตประจำวัน จึงจะถูกหลักวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้แหละ ประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่ก็ประคองใจให้หยุดนิ่งกันนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ